Hmm?
<laughs> ลูกมีพะนะวะ <laughs> มองกล้องมองกล้อง <laughs> นี่ชายหาดข้างล่างสวยๆ ดอกสีเหลือง เหมือนกับดอกขี้เหล็กบ้านเราเลยค่ะ เสียงพญายเราบอกซื้อว่าซื้อยังบุ ที่สำคัญก็คือว่า ดอกผักกากองกับดอกสีเหลืองชนิดนี้นะคะ เนี่ย เวลาผักกากองออกดอก เนี่ย ตรงนี้ผักกากองไม่เยอะ ตัดกับดอกสีเหลืองของต้นอันนี้ งามหลายค่ะ เป็นดอกไม้ป่า งามค่ะอีหลีเด้อพี่น้อง งามค่ะงามแน่อีหลีเด้อค่ะ แล้วก็ดอกลิลลี่ป่า แต่ว่าวันวันนี้ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเขาออกดอก ดอกลิลลี่ในในป่านี้นะคะ ลิลลี่สีขาว ปีที่แล้วรุ่นนี้มามันมันออกดอกลิลลี่ออกดอกเต็มไปหมดเลย สวยงามมาก เสียงนกฮ้อง เดี๋ยวพอเห็นโตมันดอกพี่น้องได้ยินแต่เสียงกำลังออกไป ออกไปตรงที่ ที่มี หมอง
Nothing up here except places to park. Well, this this bit. <clears throat> That's nice. You can't see anything. Just parking areas. You want to go to the beach or you want to go down the end?
I I want to to
You can't walk into the bush much because you're going to get your feet bloody wet.
You can park a car. You can park.
Park the car.
Park over there. The left over there.
And the beach.
นี่ นี่มุมนี้ค่ะ มุมนี้
But it's full of cars.
นี่พี่น้อง นี่ตรงที่จอดรถ นี่ ที่จอดรถข้างล่างรถจอดเต็มเลยนะคะ นี่ความสวยงาม ข้างหน้าจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ ที่เปลี่ยนชุด สำหรับลงว่ายน้ำ เสียดายวันนี้แดดไม่ออก คลื่นไม่แรง ข้างหน้า ก็จะเห็นคนเล่นกระดานโต้คลื่นกันอยู่นะคะ ฝั่งโน้นที่มองไปริมทางโน้นที่เป็นเมื่อกี้รุ่นีที่ไปทำคลิปนะคะ ตรงที่จอดรถก็จะมีนี่รถรถบ้านเนาะ บ้านเราเรียกรถบ้านบ้านที่นี่เขาเรียกคาราแวน มาจอดจอดนอนจอดพักจังซี่นะคะเหมือนเหมือนจุดแคมปิ้งสิไหม บรรยากาศดีๆจังซี่ไหมคะพี่น้องคะ ชายหาดคิลาเลีย กำลังเดินขึ้นไป ถ่ายอยู่ในรถ ที่จอดรถ สำหรับ ความสะดวกสบายค่ะก็ด้วยเนาะค่ะ ประมาณห้าสิบคันนะบริเวณนี้จอดรถได้ จอดแล้วก็ เดินลงไปเล่นโอ้คนคนเยอะอยู่นะคะ หาดนี้ก็คนก็นิยมมาว่ายน้ำมาเล่นกระดานโต้คลื่นกันเยอะอยู่ กำลังไปอีกที่หนึ่ง ข้างหน้ามองเห็นฟาร์มที่อยู่บนเนินเขา โอ้ยสวยงามหลายเลยค่ะมองด้วยตาเปล่านี่สวยสวย อ่อนซ่อนภูมิประเทศบ้านเพิ่น รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย แคมป์ออฟฟิศพะนะแสดงว่ามีมีที่ตั้งแคมป์พื้นที่ตั้งแคมป์ camping อ๋อ we have been before
Mm.
เขาเคยมาแล้วตัวนี้พ่อกับพ่อใหญ่ เนี่ยค่ะดอกดอกผกากองป่าเต็มสองข้างทางเลยนะคะ กำลังออกดอกเต็มเลย พุ่มไม้สองข้างทางเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มป่าผกากองนี่ดอกผกากอง นี่คนมาจอดรถชมวิว ทางลงไปชายหาด
Wet. To get in there.
อ๋อ อันพามาจอดรถเบิ่งทางลงซื่อมันเปียกว่าสั่นมันมันมันยางบ่ได้ดอกแล้วว่าฝนมันตกติดต่อกันแบบนี้ ยางลงไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มันเป็นมันเป็นชายหาดอีกที่หนึ่ง มันเปียกมันเปียกพะนะ เอาผ้าข่อยมาเราก็สิบ่ผ้าข่อยยางมันก็ไปได้อยู่แม่นี่แม่ นี่แม่พี่น้องมันไปได้อยู่นี่ มินามูราบีช นี่เขาก็จะดูแลสองข้างทางนี่ป่าพกากองนะคะ ป่าพกากอง งามค่ะ อันมันยังไม่ได้ออกดอกเยอะแต่ว่าหมายถึงต้นมันพุ่มมันแหมมันงามงามค่ะถ้าออกดอกเยอะๆนี่โอ้โหพี่น้องจ๋า
Montana.
งามค่ะค่ะ
Not weed.
เอามันก็ย่างได้อยู่ได้นี่ มันเปียกพะนะมันย่างได้อยู่นี่ สองเฒ่ามักม่วนพาเลาะ <laughs> เอ้ยจะมาหาคำใดเหมาะสมข้างหลายพี่น้องเอ้ย อันพูดถึงเรื่องการแต่งตัวเนาะของคนที่นี่เขาจะสบายสบายนะคะ เขาสิสบายสบายใช้เสื้อผ้าที่เขาใส่แล้วสบายแล้วก็เข้ากับ เอ้ามันเปียกขึ้นละวาอีหลีตัวนี้พี่น้อง เนี่ยค่ะ ทางเดินลงมันจะมีน้ำแกว่ามันอันตรายมันอาจลื่นได้อย่างสินะเนี่ยค่ะ ไปบ่ได้ มันมีน้ำขัง
Nothing deep.
เสียดายเนาะค่ะ เสียดายที่ไม่ได้ลงไปชมชายหาด โอเค come back.